สวัสดีครับ เอฟ ซี สุดหวยปลาทองทุกท่านครับ กลับมาพบแนวทางลุ้นสามนอยกันนะครับ ก็สามารถลุ้นได้ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษ ปกติ วี ไอ พี แล้วก็นอยสามัคคีได้เลยนะครับอ่าโอเค ซึ่งแนวทางของวันที่ สิบห้า สิงหาคมเราค่อนข้างที่จะปังปังพอสมควร นะครับ เข้าแทบทุกทุกนอยกันเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นอยเฉพาะกิจไปเลย นะครับ นอยเฉพาะกิจก็เข้าไปที่ฟันเม็ดเดียว สี่ นะครับ ก็มาที่ เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ อ่า เจ็ดศูนย์สี่ นี้แตก สาม ตัวในวินด้วยนะครับ วิน หก หาง เอ้ย วิน หก ตัว ก็จะมี หนึ่งศูนย์เจ็ด เก้าสองสี่ นะครับ ถ้าเอาวิน สี่ ตัวนี้มาจับ สาม ตัวนี้แตกนะครับ อ่า แตก สาม ตัวนะครับ แล้วก็นอยกาชาด ออก เก้าสองศูนย์ นะครับ เก้าสองศูนย์ ก็แตก สาม ตัวในวินนะครับ อ่า ซึ่ง สอง วันก่อนหน้านู้นนะครับ ก็แตก สาม ตัวทั้งเฉพาะกิจแล้วก็กาชาดเลยนะครับ อ่า ช่วงนี้ใบเหลืองนี้ค่อนข้างที่จะปังกันเลยนะครับ แล้วก็ฮานอยพิเศษเข้า ศูนย์เจ็ด ตรงๆนะครับ อ่า ฮานอยพิเศษเข้า ศูนย์เจ็ด ตรงๆ อ่า ปกติล่าง ศูนย์หนึ่ง มาตัวกลับนะครับ มาตัวกลับเนาะ อ่า ฮานอยปกติเข้าตัวกลับนะครับ ครับ แล้วก็ นอย V นะครับ นอย วี ไอ พี เข้าตัวเน้นเลยนะครับ อ่า จุดเน้นจุดเคยมานะครับ หนึ่งเก้า ตรงๆเลย นะครับ อ่า นอย V ก็ไปตามลุ้นกันต่อครับสำหรับแนวทางของลุ้นสามนอยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถลุ้นได้ทั้ง อ่า เฉพาะกิจนะครับ กาชาดแล้วก็นอยสามัคคีได้เลยนะครับ ซึ่งนอยเฉพาะกิจแล้วก็กาชาดนะครับ เข้าสามตัวนี้รู้สึกว่าเด้งแบบนี้นะครับ ทั้ง สองรอบแบบนี้สามวันแล้วนะครับ อ่า ก็ไปลุ้นกันนะครับสำหรับแนวทางของวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็วินก็มี เก้าแปดห้าเจ็ดศูนย์ นะ แล้วก็ฟันเม็ดไอตัวเดียวฟันเม็ดเดียวฟันไปที่สองนะครับ วิ่งลูด แปด กับ สอง แปดชนในวินนะครับ อ่า ถ้า อ่า เลขวินก็จะมีทั้งหมดแค่หกตัวนะ ถ้าแบบนี้ก็จะมี เก้าแปดห้าเจ็ดศูนย์ สอง นะครับ แค่หกตัวก็เอาไปจับชุดสามตัวได้นะครับ อย่างเช่นนอยเฉพาะกิจเมื่อวานก็แตกสามตัวนะครับ แล้วก็ชุดสองตัวนะครับ ก็จะมีอยู่แค่สิบหาง ก็จะมี เก้าแปด เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แปดศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เม็ดเดียว เก้าเจ็ด ครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีครับ